สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผมพาชมรถดำหล่อๆอันนี้เป็นโกดังของอู่วันดีครับ โอ้เพิ่งจะสร้างใหม่ครับ โอ้ มาพี่ ลุยเลยนี่
ที่แปดซี
JO8C
ซีนอกเปิดได้ 900,000
คัสซีนอก ฮะ
ซีนอกเลยแปดซีเร่งสาย
โอ้น่าเล่นเนี่ยตัวนี้เนาะ คันเร่งสาย เท่าไหร่เนี่ย
เปิดได้900,000
900,000ราคานี้แหละ
ตัวนั้นจะเป็น 6HK
นี่เดก้า 6HK
6HK ของซี
เอามันมาอย่างนี้เลยเหรอหรือว่าเราวางเอง
มาอย่างนี้เลย ตัวแรกของ คนจะขึ้นไหนโรบคอป
ก่อนจะเป็นโรโบคอป 6HK มันก็ อ๋อคอมมันเร็วดิเนาะ
ของซี
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
มาก็เปิดไว้850,000
850,000แคปเลดของไทยป่ะ ฮะ
เรียนเข้าไป
อ๋อของจูเนียร์ ดูภายในครับ สวย สวยมากครับ สดจริงครับ สดมากๆเก่าญี่ปุ่น โอ้ บางฝุ่นหน้าไม่ใส่บอกคันนี้
ใส่ได้ขอลูกค้า
อ๋ออันนี้ยังไม่มีลูกค้าเหรอ
ยัง สั่งเสร็จไม่ได้ใส่
โอ้ยังโสดครับ
ยังไม่ได้ใส่อาก้า
ใครที่ชื่นชอบเดก้าครับ ตัวนี้เป็น240 6HK กระบะก็ ฝาข้าง50สเปค แถวแถวอู่ชุมพลเดี๋ยวนี้เขา ทำสเปคนี้เลยครับ โอ้อันนี้ลองได้ไหมลองฟังเสียงได้ไหม
แค่ตรงนี้
มันมีแบตอ๋อไม่มีแบต
แล้วก็หอนเหมือนกัน
หน้ายักษ์
ยักษ์กระซีไทย
คาซีไทย ราคาเท่าไหร่
เปิดได้700,000
เปิดไว้720,000ครับ
นั้นก็7E
อันนี้ 7A เหรอ โอ้สีแดงแรงฤทธิ์ ทำรอลูกค้านะครับนี่ลูกค้าไม่ได้สั่งอันนี้เป็นสเปคของอูครับ ข้างหลังล่ะ
หลังๆ จองหมดแล้วแต่ไม่รู้มันจะเอาคันไหน
อ๋อข้างหลังจองแล้วเหรอ
จอง4 คันรวด
เอามีรถตู้อะไรอยู่ข้างหลังนั่นน่ะขายบ่
รถตู้เขามาจำนำ
อ๋อ
จำนอง เนี่ย4 คันจอดเนี่ยจองหมดแล้วแต่
อันนี้จองหมดแล้ว
จะเอาไม่เอาหลายเดือนแล้ว
<laughs>
นะ1 2 3 4
จองไว้แล้วแต่
อันนี้ 7E ใช่
ยังไม่มาอันนี้เครื่องเท่าไหร่
เอามา นี่ 7E อันนี้ 8E
7E เมกา
ถามมันจะรับไม่รับไม่รับก็จะขายต่อแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนี้เลือกเอาเบาะไอ้นั่นมาใส่แล้วบอก ฮะ
ว่าไหน
ยี่เบาะอะไรนะ ที่มียี่ห้อน่ะ อะไรนะ เบาะอะไรลายอะไรไอ้ ยี่ห้ออะไรนะ
นี่เลย
อันนี้ล่ะ
อันนี้ 8E
8E
พอจอง2 คันเอาไปคันหนึ่งแล้วเหลือคันนึง
เบอร์โทรตามนี้ครับ อันนี้เหมือนสีทองเลยวะไม่ใช่นะ สีอะไร
ที่เขียวอะไรอยู่
เขียวเขียวทองทองเลย สวยดีครับ
ตัวนี้ JO5
ฮะ
JO5D
JO5D
สีสูบใช่
มันกี่แรง
น่าจะ175
175
เป็นลูกค้าจองไว้
อันนี้นอกหมดเลยเหรอ
นอก
เก่านอก
ตัวนี้ 8E หัวว่าง8น็อต
อ๋อนี่ 8E หัวกว้าง
8น็อต
8 น็อต
พาชีแต่ไม่รู้จะเอาไม่เอา
โอ้มันอยู่ในซุ้มเลยอ่ะล้อน่ะ
ใช่เพราะพวกนี้ขึ้นหัวกว้างแต่ว่าแคบมันจะอยู่นอก
มันต้องเปลี่ยนคานใช่ไหม เนี่ยดูอ่ะ
ไม่รู้ก็ขายกันอยู่
จริงเหรอ นี่ดูครับ มันอยู่ลึกมาก8 น็อต ยางเท่าไหร่เนี่ย
69.5
19.5 ทรงมันได้ไหม
ถ้าใส่ยางเก้าก็
<laughs> เนาะ
ว่าจะเอาใส่ยางเก้าไว้อยู่ แต่ลูกค้าไปสั่งยางมาเพิ่มอยู่มันยังไม่พอ
ความกว้างของกระบะเท่าไหร่ล่ะ
ตัวนี้น่าจะ2.3 เมตรโมดูล
2.30 เมตร เสา35ใช่ไหมนี่
เสา40
เสากว้าง40เลยนะ สูงอ่ะ
น่าจะสูง85
85ไอ้ทรงนี้เคยขายไปยัง
ขายไปแล้วขายไป แถวยโส
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้เปิดเขา95มั้งอันนี้
เปิด 950,000
แต่7 ตันอ่ะมันจะ1,100,000เลย
ถ้า7 ตัน 1,100,000
ตอนนี้คุณรถ5 ตันหรือ6 ตัน ตอนนี้ลูกค้า นัดเดือนตุลาเลยยังไม่เอาไปแกะ
อุ้ยนี่ส่งได้เลยนี่ เนี่ยคันเนี้ย เนี่ย
เนี่ยถ้าลูกค้าไม่มาเอาจะขายก่อน
สวยเลยคันนี้
ถ้าใครอยากทำรถสไลด์เลยมีเกียร์ออโต้ด้วยของนี้
ฮะ
เนี่ยตรงนี้ รถ CHK ออโต้
นี่เดี๋ยวพามาดูเกียร์ออโต้ครับ โรบอคอป 4HK เกียร์ออโต้
ทำรถสไลด์เลย
ตัวนี้เหมาะกับทำรถสไลด์เหรอ ไม่มีแบตอีกแล้ว ผมอยากเล่นรถสไลด์อยู่นะ
นี่แหละเกียร์ออโต้ มันรถขับก็เหมือนรถเก๋งรถอะไรเรา
อ๋อล็อกเหรอ
ล็อก อะไร
ล็อกทำไมไม่มีแบต
มันเป็นเกียร์ออโต้
อ๋อเป็นเกียร์ออโต้
ไม่มีคลัตช์
นี่ครับ เกียร์ออโต้ครับ นี่เดี๋ยวพามาดูคันนี้ครับ 8E 8 น็อต
แต่รถหัวแคบ
หัวแคบ นี่ ใครสนใจครับหัวแคบนะครับตัวนี้8น็อตนะครับ ไอ้ยาง8น็อตอ่ะมันจะกว้างเนาะ
มันจะกว้างแต่ขณะนี้เป็นยางนอกนะว่างยางไทยจะแคบนิดนึง
เนี่ย ตัวนี้ของนอกเหรอ
ยางนอก ไปลองดูมาแล้ว
ไปลองมาแล้ว
แรงคืน
แรงเกิน อู้ตัวนี้เสา40เหรอ
ครับ40กระบะ3.8
กระบะ3.8 เมตร กว้างล่ะ
บ้านเท่ากับพวกนั้นเลย2.14
14
แต่มันก็เคยแคบ
เหมือนรถกระเทยเนาะ หูช้างโค้
ประมาณปักสมอง
โอ้ ทำโกดังหมดเท่าไหร่นี่
ล้านกว่าบาท
ล้านกว่า <laughs> โอ้ นี่ครับ
คือเนี้ย
สาขา2
คือเนี้ยมันเยอะ
อยู่ตรงข้ามจูเนียร์แล้วครับนี่จูเนียร์อยู่ตรงนู้นครับ แต่ไม่ได้ไปจูเนียร์ครับวันนี้รีบ ต้องกลับแล้ว เดินทางมาจากสารคามครับ เยอะครับอูแถวนี้มีกี่อูนะ
โหเยอะอยู่
ถึง30ไหม
ไม่ถึง
20 อู
ประมาณ20หน่อย
ประมาณ20 อูครับ มีแต่เครือญาติใช่ไหม ฮะ
พี่น้อง
นี่สวยมากครับ กองฝุ่น2แผ่นเองนี่
ใช้แบบนี้ประหยัด
ฮะ
ลงทุนเยอะมันดีกว่าเราเอามาทำแผ่นแล้วก็ตัดออก
อันนี้เงาสองหน้าป่ะ
ขัดตรงหน้า
หนาเท่าไหร่เนี่ย
น่าจะ7 มิล
7 มิล
แต่ตัวหลังจะเป็น
โอ้สวย
ลูกค้าดูแล้วว่าจะโจงยังไม่เห็นโจง ว่าจะ8C ตัวนี้ 8C
8C
ครับ
เฮ้ยเพิ่มแคปเลทให้เขาหน่อยนี่สวยเลย
ได้สั่งได้
<laughs> สั่งได้นะ
กระจกสั่งได้ ยังไม่ได้ล้าง
เดี๋ยวพาดูเครื่องคันนี้หน่อยครับ 6HK เดก้า 850,000 ครับ โอ้ยกหัวง่ายเนาะ นี่ เครื่องตัวเดียวกันกับไอ้โรโบคอปเลยใช่ไหมนี่
ครับ 9
ฮะ
6K 9
6HK-9
ตัวเดียวกันกัน
เทอร์โบอินเตอร์ โอ้กองใหญ่ด้วยเนาะ ฮะ กองมางี้เลยเหรอ
มาเลย
โอ้นี่มันกอง27เลยไหมเหรอ
นี่ไม่ได้แกะออก
โอ้กองใหญ่ครับ อันนี้ฝาครอบไทยเหรอ
ของบ้านเรา
ของบ้านเราเลย
ของจีน
อันไหนสวยกว่าระวังเลนกับฝาครอบ เอาละครับก็ bye bye ครับคลิปนี้ มาคุยกันได้ครับจะแต่งแนวไหนทางอู่ก็จัดให้หมดครับ
ได้เลย
สวัสดีไปยังฝั่งนู้นด้วยครับอู่จูเนียร์ครับ
บ้านน้องนุ่มเมียนมาพันเกียร์ซื้อครับผม
เอ้า แกทำไอ้นี่ใหม่แล้วบ่ เนี่ย
ทำไม
โอ้แกทำตึกใหม่แล้วครับ
บ้านตึก
โอ้โห นี่ตึกใหม่ครับ แล้วไอ้ของแกอยู่ไหน ของแต่งอยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งโน้น พอทำตรงนี้เสร็จก็จะย้าย
อ๋อทำตรงนี้เสร็จก็ย้ายมาตรงนี้ที่เดิม รถสวย เอาละครับเดี๋ยวผมเดินทางกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ ผมกลับบ้านก่อนเด้อ กลับแล้ว
มาตัวนึง
ตัวตี มันเวลาไม่พอ ครับ
<laughs>